โฆษกตำรวจเผยเตือนสงกรานต์ตั้งถังน้ำเล่นหน้าบ้านผิดพรกฉุกเฉิน สงกรานต์ตั้งถังน้ำเล่นหน้าบ้าน ผิดพรกฉุกเฉิน ขอให้ประชาชนอยู่บ้านงดเล่นน้ำ งดเดินทาง ร่วมกันป้องโควิด สิบเก้า พลตำรวจโทปิยะ อุทาโย โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า ใกล้ถึงเทศกาลสงกรานต์ หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทย ซึ่งรัฐบาลได้ประกาศเลื่อนออกไป เพื่อเป็นการป้องกันการเผยแพร่ของโควิด สิบเก้า โดยรัฐบาลตลอดจนเจ้าหน้าที่ ทางการแพทย์อยากให้ทุกคนอยู่บ้านเพื่อลดการแพร่ระบาด ซึ่งขณะนี้ กระทรวงวัฒนธรรมได้ประกาศให้งดกิจกรรมหลายอย่างเช่น การงดเดินทางกลับภูมิลำเนาไปอวยพรหาผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะลดความเสี่ยงนำเชื้อโรคไปแพร่ให้กับคนต่างจังหวัด โดยเฉพาะผู้สูงอายุ การงดกิจกรรมรดน้ำดำหัว การงดจำหน่ายสุรา และทราบว่าขณะนี้ ยี่สิบถึงสามสิบ จังหวัดประกาศงดจัดสงกรานต์แล้ว โดยเชื่อว่าหลายพื้นที่โดยเฉพาะถนนคนเดินต่างๆ จะไม่มีกิจการจัดงานสงกรานต์เช่นกัน เห็นว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือการอยู่บ้าน และจะถือเป็นการลดการเกิดอุบัติเหตุ ด้วยเพราะปัจจุบันเราสามารถทำบุญหรืออวยพรผ่านมือถือได้ ส่วนกรณีบางคนอ้างว่า ไม่ได้เดินทาง แต่ นำถังน้ำตั้งศาสตร์บริเวณหน้าบ้านตัวเองถือมีความผิด เนื่องจากอยู่ในช่วง ประกาศใช้พรกฉุกเฉิน มีข้อบังคับหรือข้อกำหนดหลายอย่าง หนึ่งในนั้นคือการไม่มั่วสุมในสถานที่ใดๆ ที่อาจจะแพร่เชื้อได้ การเล่นน้ำเช่นนี้อาจเป็นการ แพร่เชื้อได้ แม้จะไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาเคอร์ฟิวก็ตาม โฆษกตำรวจกล่าวด้วยว่า ในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ยังมีการตั้งด่านทั่วประเทศตามปกติ ซึ่งช่วงประกาศเคอร์ฟิว ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์สี่จุดศูนย์ศูนย์ ยังมีผลการจับกุมต่อเนื่อง โดยส่วนใหญ่มีอาการมึนเมา พูดจาไม่รู้เรื่อง จึงขอเตือนให้ประชาชนให้ความระมัดระวังดูแลตัวเอง และป้องกันการกระทำสุ่มเสี่ยงต่อการถูกจับกุม โดยเฉพาะการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน